สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นนะฮะอยู่กับผม kimojung นะครับ ก็วันนี้อยู่กับ Arena อีกแล้วนะฮะเพราะว่ามันมีตัวเข้ามาใหม่อย่างปาสคาลนะ แล้วผมก็ทำเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลยเอามาลง Arena แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาหลายคนทีเดียวรวมถึงในกิลนะว่า เก่งไหมตัวนี้ทำดีไหมจำเป็นต้องทำไหม ในเว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยอาจจะยังไม่เก่งมาก แต่พอ ผมรู้สึกพอผม
Rest in peace.
ดู skill อะไรมันละเอียดหน่อยผมรู้สึกมันเก่งว่ะ เก่งโคตรๆใน Arena นะ เก่งกว่าตุ้มอะความรู้สึกผมนะครับ แต่เดี๋ยวเราไป test กันแล้วกันนะฮะเพื่อนเพื่อนจะได้หายข้อข้องใจว่าแม่งเจ๋งจริงไหมผมก็จะ test สัก5แมตช์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะฮะตอนนี้ผม test ในระดับ 5,300 5,400 นะครับ ก็ที่ 181U วันนี้วันพฤหัสนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆ skill ที่ผมใช้เป็นประมาณนี้นะครับ ผมลองใช้เป็นหัวเวทเลยนะ ไม่บวก damage เจ้าไทโอกับสไปนะ แต่ว่าจะบวก คาม่าลิน แล้วก็ทางด้านของเจ้า ปัสคาวเต็มๆ แล้วกันนะฮะ หรือจะเอาหัวสมดุลดี เอาหัวสมดุลก็ได้ เพราะว่าปกติเขาใช้หัวสมดุลกันนะฮะ จะได้ตาม meta ว่าถ้าเขาจัดมาอย่างนี้แล้วยังไง ไปดูของปัสคาวกันครับ ยังบวกไม่เสร็จเลยบอกแล้วว่าร้อนมาก โดนแพ็กกลางไปแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ ใครใจดีสมทบทุนหน่อยนะฮะ โดนแพ็กกลางไปเรียบร้อยเจ็บน่าดูนะครับก็เป็นลูกแก้ว top 2 อันนะครับ แล้วก็เป็น HP นะครับ HP top 2 อัน ผมพูดถึง op นะ ไม่พูดถึงโจมนะ แล้วก็ประดับผมใส่เป็น damage นะ แล้วก็สำหรับ gem เนี่ยผมใส่เป็น cri damage นะครับ อัตรา cri นะฮะ แล้วก็ damage นะฮะ ผมใส่อย่างนี้เพราะว่าผมจะเอาปัสคาวมาเน้น damage เพราะผมรู้สึกไอ้ถ้า3เป้าแล้ว fix damage เนี่ยมันน่าจะแรงมากเลยนะ แล้วมันเร่ง turn ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ สำหรับปัสคาวเนี่ยมันจะขี่ speed มากกว่าทางด้านของตุ้มหนึ่งนะฮะในการที่ใส่ในทีมเดียวกันนะครับ ถ้า meta เดียวกันเนี่ย ทีมปัสคาวจะได้ออกก่อนนะฮะถ้าไม่โดนอาวุธ29นะ ก็เวล38เลือด7,000ที่ทำ38เพราะว่า พอซื้อแพ็กเกจปัสคาวนะครับ อาทิตย์หน้ามันจะได้ปัสคาว5ดาว1ตัว ผมก็เว้นไว้แล้วกันนะฮะเราค่อยทำทีเดียว โจมก็อยู่ที่ประมาณ 2,700 2,800 นะได้ลิน buff นะฮะ น่าจะแข็งพอสมควรก่อใส่เป็นเลือด2นะครับ เพราะว่าไม่ได้หวังให้มันเคาน์เตอร์เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันครับ test สัก5แมตช์แล้วก็ดูแล้วกันนะครับ ผลงานของปัสคาวจะ สมดังใจหวังสมดังความมุ่งหมายสมกับเงินที่เสียไหม
Silent.
เจอคุณลักแม็กฮะโอ้เจอระดับ 5,600 ชนะได้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ มาดูครับเราได้เปิดก่อนแน่นอนโอเคได้จิ้มก่อนด้วยฮะโชคดีฮะ ปาสคาวมาถึงเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออก skill buff สูงมาก แล้วทะลุทางด้านสไปนะสไปกันไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตุ้มก็ต้องลบตาม step ฮะ คนละ1 skill เสร็จแล้วเราได้เปิดจิ้มตามฮะ ข้อเสียคือตอนนี้เราจะโดน skill 5เป้าได้เว้ย ซึ่ง skill 5เป้าเนี่ยก็จะมีลินบนนะฮะใน meta แทโอบนนะฮะ2 skill นะครับที่เราจะกันไม่ได้เหมือนตุ้มนะ ปัดคาว3เป้าเป็นไงบ้าง นั่นนะฮะ fix damage ฮะ ตุ้มโดนไปครึ่งหลอด โอ้โหแล้วโดนลินมา4เป้าอันนี้ไม่เกี่ยวกับปัดคาวแล้ว โอเคแต่ปัดคาวกัน5ครั้งนะฮะ โอ้ออก skill เดียวฮะแล้วไปจิ้มแทโอครับ ปัดคาวเนี่ยคือทีมที่เซตปัดคาวเนี่ยปัดคาวมันจะจุดอ่อน 80% ดังนั้นโอกาสที่ปัดคาวจะออกเป็น skill แรกมีสูงนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็น step ปัดคาวแล้วตามด้วยลินล่างเนี่ยก็โหดน่าดูทีเดียวนะ ทะลุมาครับ อย่างน้อยมันทำให้เราได้เปิดก่อนชัวร์นะครับแทนที่จะต้องไป random นะสำหรับกรณีปาร์คคาวนะอันนี้คือผมพยายามสรุปข้อดีของมันให้ฟังนะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีงบทำก็ทำเรื่อยๆได้ไหมก็ได้ครับใช้ตุ้มเหมือนเดิมก็ยังพอได้อยู่นะครับ เรียบร้อยครับแมตช์แรกเก็บไป 1-0 ปัดคาวโชว์2 skill นะเพราะว่าปัดคาวจุดอ่อน 80% โอกาสออกมากกว่าตัวอื่นอยู่แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใส่ gem จุดอ่อนเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยครับ แล้วถ้ามันออกคิแล้วก็พร้อมจุดอ่อนใน damage ก็บวกกระจายฮะแล้ว fix damage ก็ไปอีก โดนลินเปิดก่อนหนึ่งทีครับ เราได้เปิด skill ก่อนนะฮะตรงข้ามไม่ได้ใส่ปัดคาวปัดคาวเนี่ยโอกาสจะออกเป็น skill buff จะค่อนข้างเยอะนะฮะโอ้รอบนี้ออก3เป้าครับ สไปเกือบแต่ skill นี้เราจะโดนเต็มๆเพราะเราไม่มีตุ้มกันนะฮะ แต่ส่วนมากไอตัวเราเนี่ยมันจะเป็นการค้างทั้งสี่ตัวนะฮะที่เป็นการค้างนะ เป็นท่าบนครับโอ้ไม่ combo ฮะ combo จริงต้องท่าล่างฮะ โอ้โหแล้วเอามาพาดกินเลยเพราะว่าเมื่อกี้แทโอเล่น turn ไปแล้ว แย่ฮะอย่างนี้แย่แล้วเจอคุณโลดนะโอ้เพิ่งเห็น หนักฮะรอบนี้หนักแล้ว เล็ง3เดินไปครับโอเคฮะ โดนตุ้มลบแล้วมั้งเนี่ยโอเค แย่แล้วฮะ โดนเรียง skill คาม่า32อลิน36เนี่ยถ้าปกติเนี่ยเราจะไม่โดน damage จาก skill 5เป้านะฮะ เพราะว่าเราจะมี buff ของตุ้ม อันนี้คือข้อเสียของปัสคาวนิดๆนะ แพ้แล้วฮะ skill หมดเรียบร้อย แต่ผมว่าถ้าระดับที่แบบไม่ใช่สูงมากอะสบายเลยนะใครทำปัดคาวตอนนี้ ถ้าบนๆนี้ก็ความต่างมันจะเห็นน้อยหน่อยนะ เหลือ 5,400 กว่าฮะปัดคาวเหมือนกันครับ ใครออกก่อนโอ้เราได้ออกก่อน เนี่ยฮะมัน buff spike ก็กันไม่ได้นะ โอเคเขายังไม่เร่ง turn อย่างนี้กัน5เป้าฮะแต่อันนี้ทะลุ buff นะเลยเข้านะ 3เป้าเต็มๆฮะคือ skill meta เนี่ย5เป้ามันจะมีเจฟนะ มีเจฟมีแทโอบนที่กันได้นะครับ แล้วก็มีลินบนนะฮะจะหนักก็คือลินบนนั่นแหละ เอาฮะต่างคนต่างลบครับโห3เป้าอย่างนี้ fix damage ตุมๆแน่นอน โอ้โหแต่ไม่โดน spike ว่ะ ติดกันครั้งไปนะฮะ อันนี้มันจะช่วยทำให้เราตีแรงขึ้นนะเพราะว่าโดน buff ปาร์คคาวไปแล้วฮะ มันจะดีเวลาที่เราเจอทีมถึกนะ จะเห็นผลชัดหน่อยว่าปาร์คคาวกับตุ้มต่างกันยังไงนะฮะ แล้วลินผมนี่นิ่ง นิ่งเชีย นะฮะ skill 4เป้าออกไปมั่งยังวันนี้ รอเธออยู่นะลิน คือเมื่อกี้ damage มันเข้าจริงแต่ว่าถามว่า พวกทีมเราเนี่ยมันเป็นการค้างกันฮิตซะ4ตัวครับมีแค่ spike ตัวเดียวที่ไม่กันค้างกันฮิตนะฮะ นอกนั้นเป็น step กันค้างกันฮิตหมดนะผลเลยน้อยหน่อย โอ้ทะลุมาตายเลยเปล่าตายฮะโอ้ไม่ตายว่ะ ขนาดโดนลด def นะ โอเคออกแล้ว4เป้า เฮ้ยไม่ใช่4เป้านี่ถ้าบนอีก เรียบร้อยลินไปฮะแต่โอเล้ง turn เปล่าโหโดนก่อนว่ะ ยังอยู่เล่งกลับดิ เล่งกลับแล้วฟาดลินสักหนึ่งทีก่อนตาย ฟาดลินหนึ่งทีตายแล้วเนี่ย โอเค อันนี้เป็นปัสคาวเจอปัสคาวนะ มันก็ช่วย boost damage ได้เยอะเลยนะสำหรับ skill buff ของปัสคาวนะฮะ แต่ถ้าหวังผลด้าน defense เนี่ยไอ้ตุ้มน่าจะชัวร์กว่านะเพราะมัน3 turn นะครับอันนี้มัน2 turn เอง แล้วลบ buff ได้ด้วยนะ ปัสคาวเนี่ยผมบอกถ้าไม่ดีจริงบนๆไม่ทำหรอก เนี่ยมากันรัวๆแต่ skill บนเนี่ยจะโดนเต็มๆอะจากไม่โดนแต่ก็ถ้ากระโดนตัวเดียวเพราะว่า4ตัวมันเป็นกันครั้งหมดเลยนะ อันนี้โดนเร่งด้วย damage ด้วยนะฮะ ก็จะเป็น spike โดนตัวเดียวเห็นปะต้นเกมฮะ แต่โอ30เหรอ ปัดข่าวมาแล้ว เอามั่งเว้ยเอามั่งเว้ย เออว่ะเอาเรื่องว่ะเร่ง turn ทีเดียวหายหมด นั่นแหละ โหเร่งมา โดนจิ้ม3เป้าว่ะ โอ้ย คาม่ายังเกือบตาย ยิงมายิงกลับไม่โกงอยู่แล้วเพื่อน โอ้โหโดนเร่งกลับ เอาฮะเอาเรื่องว่ะ ลินสี่เป้าดิ ลินไม่ทำงานเลย ตอนนี้กำลังกุ้มใจกับน้องลินนะฮะ สี่เป้าตอนนี้น่าจะเนียนๆเพราะว่าตรงข้ามโดนลบ def กลับเพิ่มเสียหายไปแล้วนะ จากปาร์คคาวอย่างเงี้ยเรียบร้อยเต็มๆฮะ ดอกเดียวน่าจะคาม่าตายเลยหรือเปล่า นั่นแหละฮะโอ้โห damage เกินๆเลยเพราะว่า มันเหมือนคาม่าเวลาใส่ skill ก็น้องๆเอสอะครับ น่าจะครบแล้วหรือเปล่า5แมตช์นะชนะ3หรือเปล่า อ๋อยังนะ เหลืออีกแมตช์หนึ่ง
You decide.
สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้นะนับกันเองนะฮะไม่ได้นับเลย น่า 3-1 หรือเปล่าแพ้คุณโลดไปรอบหนึ่งวะ เนี่ยปัดคาวมันเปิดมาเนี่ยโอกาสที่มันจะออก skill นี้สูงเพราะว่า skill นี้มันเป็น skill buff ครับ มันนับเป็น skill buff น่าจะคล้ายๆกรณีของรูดี้ แล้วปัดคาวเนี่ยจุดอ่อน 80% นะโอกาสออก skill มันเยอะอยู่แล้วนะ test arena ชัดสุดแล้วอะปัดคาว เนี่ยแล้วมันทำให้ damage เข้า พอหลังจากปัดคาว buff เสร็จอะ step ต่อมาในการที่จะยิง damage ใส่ตรงข้ามอะ แม่งโคตรแรง นะฮะเราได้เปิดก่อนทีมตุ้มนั่นเองนะก็ค่อนข้างจะบังคับทำพอสมควร แต่ถ้า skill ห่วยจริงปัดคาวก็ไม่มีผลนะอันนี้บอกก่อน อันนั้นช่วยไม่ได้นะฮะกรณีนั้น แต่อย่างเงี้ยคือแบบปิดเกมเร็วได้ครับแล้ว คือยังไม่เจอทีมถึกแต่บอกเลยว่าถ้าเจอทีมถึกเนี่ยน่าจะมีผลเยอะพอสมควร เดี๋ยวปิดท้ายคลิปผมไป test ทีมถึกของคุณสวิตตี้ดูรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับน่าจะเห็นชัดเพราะว่าในคิวทีมถึกที่แน่นที่สุดน่าจะเป็นสวิตตี้นะ เดี๋ยวลองแล้วกันนะ แอบตีตอนมันฟาร์มเนี่ยแหละนะไม่ใช่นะ เดี๋ยวลองดู โอ้ fix damage 18,000มันเร่ง turn ด้วยนะผมจะบอกว่าไอ้ skill ไอ้3เป้ามันเร่ง2 turn นะครับ มันเร่ง2 turn นะครับ นี่คืออีกประโยชน์หนึ่งของปัสคาวนะมันเร่ง turn ด้วย โอเคฮะก็สำหรับเมื่อกี้ก็น่าชนะ4หรือชนะ3ไม่แน่ใจนะครับ แล้วเดี๋ยวขอตี ด้านของคุณแซดสวิตตี้แล้วกัน นะครับ เพราะว่าคุณแซดสวิตตี้เนี่ยยังเป็นทีมถึกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลองกันหน่อยแล้วกันนะดูว่าปัสคาวเนี่ยมันจะส่งผลเท่าไหร่นะฮะ
Attractive? Of course you do.
เปิด1ดอกครับเราได้เปิด skill เนี่ยค่าเท่าเดิมแต่ดูว่าเราเปิด skill อะไรฮะนั่นแหละฮะลด def ไปครับช็อตแรก spike กันไม่ได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวดู damage ดอกต่อๆมาว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู damage ดอกต่อๆมาโอ้โหปัดข่าว3เป้าเป็นไงบ้าง นั่นล่ะฮะโอ้โหอีกนิดเดียวตายอ่ะ นั่นน่ะล่วงไปหนึ่ง เห็นชัดสุดคือการเจอทีมถึกครับปาสคาล แล้วตามด้วย skill นี้อีกนั่นแหละฮะ นั่นแหละครับ เอาอะไรมาเอาอยู่ครับเพราะว่ามีคาม่า boost หนึ่งตัวแล้ว skill ของปาสคาลไม่ทับคาม่าสักอย่างนะครับ skill ปาสคาลจะเหมือนของเอสนะ ดังนั้นเนี่ย มันเต็มเต็มฮะ สวิตตี้คาม่า32เราแบ่งมั้งดิ อยากได้ นั่นแหละครับเพราะว่าคาม่าโดน เจ้า skill ของปาสคาลไปนะทำให้คาม่าเนี่ย โดนลินแรงมากนะเมื่อกี้ปกติมันจะไม่แรงขนาดนี้ ปาสคาลเร่ง turn ไปหรือเปล่าฮะ อ๋อ buff ฮะ buff ก่อนนะ buff ทั้งวัน1 วิฮะ skill ปาสคาลแน่นอน จุดอ่อนเยอะขนาดนี้ เร่ง turn ไปครับกระพริบแล้วฮะ เร่ง2 turn นะเซตไอคิดมี3 turn ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการทดสอบปาสคาลในวันนี้นะครับ
Grovel beneath me.
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอเห็นภาพนะว่าปาสคาลมันเก่งไม่เก่งยังไงบ้างนะฮะแล้วก็การใส่ของอะไรก็โมตามความชอบของเพื่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะยังไงคลิปนี้แล้วไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บินซะหน่อย